Oh, her eyes, her eyes make the stars look like they're not shining. Her hair, her hair falls perfectly without her trying. She's so beautiful, and I tell her every day.
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน สวัสดีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เรียนมาทั้งวันเหนื่อยไหมคะ เหนื่อยค่ะ ไม่เหนื่อยค่ะ
เริ่มเพลียๆแล้วครับ
วันนี้นะคะ เดี๋ยวครูจะมีตัวอย่างบทสนทนานะคะ ให้พวกเราอ่านบทสนทนาเอ่อบทที่หนึ่งพร้อมกันค่ะ เขาปวดศีรษะคล้ายจะเป็นไข้ ค่ะ บทสนทนาที่สองค่ะ แม่ปวดหัวกับเรื่องลูกชาย บทสนทนาที่สามค่ะ เขาปวดกบาลกับเรื่องลูกลูกหลานหลาน และทีนี้ครูจะถามนักเรียนว่าบทสนทนาทั้งสามบทนี้มีความหมายเหมือนกันไหมคะ
ใกล้เคียงกันครับ
คล้าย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 ๆอย่างไร
มีครับ คำว่าหัว
ศีรษะกบาล
กบาล
แล้วก็ปวดเหมือนกัน แล้วเดี๋ยวทีนี้ครูจะมาถามว่า แล้วบทสนทนาทั้งสามบทเนี้ยมีมีลักษณะที่แตกต่างกันยังไง
ระดับภาษาครับ
อ่ะระดับภาษาคืออะไรคะ แตกต่างกันอย่างไร ออกออกมาหน้าชั้นเลยค่ะ
จะดีเหรอครับ ออกออกก็ได้
ก็คือใช้คำที่แตกต่างกันแต่ว่ามีความหมายเหมือนกันนะครับ อย่างเช่นคำว่าศีรษะคำว่าหัวคำว่ากบาลนี่คือความหมายเดียวกันแต่ว่า คำไม่เหมือนกันนี่คือคร่าวๆคือระดับ
ขอบคุณเพื่อนนะคะ ก็คือเหมือนอย่างที่เพื่อนบอกอะนะคะ ก็คือคำเนี่ยก็เรานักเรียนจะสังเกตได้ว่าคำว่าศีรษะคำว่าหัวคำว่ากระบาลกระบาลนะคะ คือคำที่มีความหมายเดียวกัน ก็คือเราก็รู้กันอยู่แล้วว่ามันแปลว่าอะไรนะคะ มาดูเฉลยค่ะคำว่าค่ะบทสนทนาที่ว่าเขาปวดศีรษะคล้ายจะเป็นไข้นะคะ ศีรษะคำว่าศีรษะนะคะ เราจะใช้ในระดับภาษาทางการ ส่วนบทสนทนาที่สองนะคะปวดหัวกับเรื่องลูกชาย ก็คือคำที่ใช้ในระดับภาษากึ่งทางการค่ะ ส่วนคำว่ากบาลนะคะ ก็คือคำที่ใช้ในภาษาระดับกันเองค่ะ นักเรียนรู้ไหมคะว่า คำที่ใช้ในระดับภาษาต่างๆเนี่ยมีลักษณะอย่างไร แล้วก็ใช้อย่างไร อยากรู้ไหมคะ
อยากรู้ค่ะ
ค่ะ ถ้างั้นนะคะ เราไปเรียนรู้การใช้ระดับภาษากับคุณครูบีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ก็เข้าใจคร่าวๆไปแล้วนะคะว่าเมื่อกี้มีภาษาระดับอะไรไปบ้าง ถ้างั้นก็ระดับภาษานะคะก็คือไม่ใช่แค่ว่าเราใช้แค่ความหมายให้ตรงกับที่เราต้องการใช้ แต่เราจะต้องใช้ให้เหมาะสมกับฐานะกับบุคคลโอกาสและกาลเทศะด้วย เช่นนะคะในในงานพิธีหรือว่าในที่ประชุมหรือว่าที่สาธารณะนั้น เราย่อมจะใช้ เหมือนกับว่าระดับภาษาที่แตกต่างกันค่ะ ดังนั้นเราจึงจะต้องเข้าใจถึงระดับภาษา จึงจะทำให้เรานั้นเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ ซึ่งระดับภาษานั้นนะคะ มันจะแบ่งเป็นระดับที่ไม่แน่นอนค่ะ แล้วก็ไม่ตายตัว อาจจะมีบางระดับภาษาเนี่ยค่ะ อาจจะคลาดเคลื่อน แล้วก็กินข้าวไป เหมือน คลาดเคลื่อนไป ไปได้บ้างค่ะ แล้วก็จะระดับภาษาจะแบ่งได้เป็นสามระดับคือ ระดับทางการกึ่งทางการ แล้วก็เป็นกันเองค่ะ ซึ่งระดับทางการนะคะ เราจะใช้ในที่ประชุม เช่น การบรรยาย การอภิปราย ส่วนมากเราจะใช้ในที่ประชุมใหญ่ หรือว่าการเขียนจดหมายทางราชการ หรือว่าจดหมายทางธุรกิจ หรือว่าเป็นบทนำที่ใช้หนังสือเราเนี่ยค่ะ ส่วนมากก็จะเป็นภาษาทางราชการ ข้อสังเกตนะคะ ก็ส่วนอย่างที่บอกค่ะ จะใช้ในที่ประชุมใหญ่ หรือว่าในที่ เหมือนอภิปรายในกลุ่มใหญ่ๆค่ะ หรือเป็นบทความหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ส่วนมากก็จะเป็นภาษาที่เป็นราชการ แล้วก็เป็นภาษาที่ตรงไปตรงมา เข้าสู่จุดประสงค์ เหมือนเป็นพวกคำศัพท์ทางวิชาการหรือว่าศัพท์ทางเทคนิคเนี้ย ส่วนมากก็จะเป็นภาษาที่เป็นทางการค่ะ ส่วนกึ่งทางการคล้ายกันกับภาษาทางการเลย แต่ว่ามันจะลดการการใช้การตรงนี้นะคะความเป็นการเป็นงานลดน้อยลง เพื่อที่จะว่าให้ คนที่รับสารกับผู้ส่งสารเนี่ยค่ะ มีความใกล้ชิดกันมากขึ้นค่ะ เช่นเหมือนก็เหมือนในที่ประชุมก็คล้ายกันกับทางการ แต่ว่าจะใช้ในที่ประชุมในที่ประชุมเล็กหรือว่าอภิปรายในกลุ่มเล็กๆมากกว่า ส่วนมากก็หรือว่าจะเป็นการบรรยายในชั้นเรียน เราก็จะใช้เป็นภาษาในกึ่งทางการเช่นกัน ส่วนภาษาระดับ เป็นกันเอง ส่วนมากเราก็จะใช้กันอยู่ในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว เหมือนในครอบครัวเพื่อนสนิ อ่าเราจะสามารถใช้ภาษานี้ค่ะ พูดอะไรกันก็ได้ โดยที่เราไม่จำกัด แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรด้วยค่ะ แล้วก็ระดับภาษาที่เป็นกันเองสามารถแบ่งเป็นสามข้อ ก็คือใช้ที่เป็นคำคะนองคำลงท้ายหรือว่าคำขานรับ แล้วก็เป็นคำที่เสริมบทก็ได้ค่ะคำคะนองก็อย่างเช่นเหมือนประโยคที่ว่าสาวๆอะค่ะ สาวสาวใดที่ ชอบทำเป็น ขออภัยค่ะสาวใดที่ชอบทำ สาวสาวสาวที่ชอบทำตัวเป็นไดอยู่เรื่อยเลยคำว่าไดเนี่ยนะคะมาจากคำว่าไดโนเสาร์ค่ะซึ่งไดโนเสาร์ก็คือคำโบราณก็เหมือนกับว่าสาวคนนี้ชอบทำตัวโบราณอะไรประมาณนี้ค่ะส่วนคำลงท้ายก็เช่นสินะนะครับครับอะไรประมาณนี้ค่ะเหมือนที่เราใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วส่วนคำที่เป็นคำอุทานเสริมก็กินหยกกินยาเป็นคำที่เราเสริมบทขึ้นมานั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเราก็พอจะรู้ความหมายคร่าวๆทั้งสามระดับไปแล้วเราจะให้นักเรียนนะคะจะแบ่งกลุ่มกันเป็นสามกลุ่มค่ะ สามถึงสี่คน แล้วเดี๋ยวครูจะมีกิจกรรมให้ทำค่ะ สนทนานั้นดีมากขึ้นด้วยก็ได้ค่ะ
ไหนดูซิคำว่าอะไรบ้าง
แต่ละบทสนทนาที่ที่ให้จับไปนะคะก็จะแบ่งออกเป็นอยู่แล้วค่ะว่าเป็นระดับภาษาทางการกึ่งทางการแล้วก็เป็นกันเองค่ะ จับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวจะให้เวลานะคะในการที่จะเขียนบทสนทนาแล้วก็จะให้นักเรียนนะคะ ออกมาแสดงบทบาทสมมติค่ะ
นี่ตาวเมื่อวานไปดูหนังกระเป๋ามาสนุกเวอร์ จริงดิ จริง น่าเสียดายเลยเนาะ มาได้ไปด้วย จริงปะ
บอกเลยหนังสนุกพระเอกหล่อมาก
ครั้งหน้าฉันไม่พลาดแน่สัญญาแล้วนะเดี๋ยวฉันจะติดตามไปดูรอบหนังแล้วก็ไปจองเอ่อตั๋วที่เน็ตไว้รอโอเค
เจ๋งอ่ะอยากให้ถึงมันเร็วจัง จบ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ปรบมือให้กับเพื่อนๆที่ออกมาแสดงบทบาทสมมติให้เราดูนะคะ สำหรับบทบาทสมมุติที่เพื่อนมาแสดงให้ฟังเมื่อกี้นะคะ ก็คือ ในบทบาทสมมุติเนี่ยมีระดับภาษาอะไรบ้างคะนักเรียน
ให้หนังไป
ระดับ
กึ่งทางการ
กึ่งทางการ
กันเองครับ
กันเองอ่าค่ะ สำหรับการแสดงเมื่อกี้นะคะก็คือเพื่อนๆเนี่ยจะใช้ระดับภาษาที่เป็นกันเองนะคะก็อย่างเช่นคำว่า คำว่าหนังนะคะนักเรียนถ้าเกิดนักเรียนจะใช้เป็นระดับภาษาทางการหรือว่ากึ่งทางการเนี่ยนักเรียนจะใช้คำว่าอะไรคะ ภาพยนตร์นะคะ แล้วก็คำว่าเบี้ยว อย่างเบี้ยวนัดอย่างเงี้ยเราจะใช้คำว่าอะไร ในการที่ จะเอามาใช้แทนคำคำนี้ค่ะ มาไม่ตรงเวลานะคะเดี๋ยวให้นักเรียนนะคะตัวแทนของกลุ่มนะคะออกมาช่วย อธิบายเกี่ยวกับพวกคำเกี่ยวกับคำภาษาทางการ กับครูด้วยนะคะ เชิญค่ะสุเมธค่ะ จากบทบาทสมมติเมื่อกี้นะคะนักเรียนได้คำว่าอะไรมาบ้างคะ
ได้คำว่า หนังครับ คำว่าหนังนะครับถ้าจะ เราจะใช้คำอื่นมาแทนนะครับก็จะเป็นคำว่าภาพยนตร์ครับแล้วก็มีคำว่าเวอร์นะครับเวอร์นี่ต้องเปลี่ยนเป็นนะ แต่นั้นมันเป็นคำว่าอะไรนะครับ สนุกเวอร์ เราจะใช้เป็นสนุกมากอะไรอย่างนี้แทนนะครับแล้วก็มีคำว่าเน็ตนะครับ มันเป็นคำที่เหมือนเราย่อมานะครับแล้วก็อาจจะใช้เต็มๆว่าอินเทอร์เน็ตนะครับคำว่าเบี้ยวเบี้ยวอาจจะใช้คำว่าผิดนัดผิดสัญญาผิดข้อตกลงอะไรกันอย่างนี้นะครับแล้วก็มีคำว่าตั๋ว ตั๋วเราใช้ว่าบัตรภาพยนตร์ครับ
นะคะเอาปรบมือให้เพื่อนๆเลยค่ะ ค่ะสำหรับการใช้ภาษาระดับกึ่งทางการทางการแล้วก็ระดับเป็นภาษาที่เป็นกันเองนะคะนักเรียนก็ต้องดูบริบทของการใช้ด้วยแล้วก็ ที่จะเพื่อที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันให้อย่างถูกต้องนะคะ สำหรับภาพนี้นะคะ ครูก็จะให้นักเรียนนะคะทุกคนแต่งประโยคคนละห้าประโยคลงในสมุดนะคะแล้วก็เอามาส่งคุณครูด้วยนะคะภายในวันนี้นะคะสำหรับ